สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรมเก้าห้านะครับจิตสัมผัสนะครับวันนี้เราจะมา ให้เลขมงคลประจำงวดวันที่สิบหก มีนาสองห้าหกห้านะครับท่านใดเพื่อจะท่านใดจะนำ เลขมงคลนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เปิดจากวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับผม แล้วขอสามเลขนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเลขมงคลของท่านคือ สี่ สี่ หก ห้า หก หกนะครับสี่ สี่ หก ห้า หก หกนะครับ วันอาทิตย์นะครับ จากไพ่นะครับช่วงนี้ต้องมีอุปสรรคหน่อยนะครับไม่ว่า จากหน้าไพ่นะครับคือต้องสอดสู้ฝ่าฟันนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงน้อยๆนะครับเสี่ยงอย่าเสี่ยงเยอะนะครับเสี่ยงแค่พอประมาณเสี่ยงตามกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่นะครับ อย่าไปหวังโชคลาภมากนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะไม่มีโชคมีลาภแต่การทำงานคือสิ่งที่แน่นอนนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับสี่ สี่ หก ห้า หก หกนะครับ ท่านก็ไปจับกันในนี้ก็ได้ครับ นะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ต่อเลยครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นี่เลขมงคลของท่านคือแปด ห้า สี่ สาม เก้านะครับแปด ห้า สี่ สาม เก้านะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ จากหน้าไพ่แล้วนะครับ จะมีโชคนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะนะครับแต่ก็เสี่ยง ตามกำลังทรัพย์นะครับ เลขมงคลของท่านคือแปด ห้า สี่ สาม เก้านะครับเอาไปจับรวมกันหรือจะเอาไปซื้อตามที่ท่านเห็นก็ได้นะครับ นะครับขอให้โชคดีนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ต่อเลยครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับผม ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับเลขมงคลของท่านคือห้า ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง แปดนะครับ ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง แปดนะครับ จากหน้าไพ่นี่ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะ ก็ อดทนไปก่อนนะครับเดี๋ยว จะดีขึ้นนะครับ ช่วงนี้อาจจะลำบากนิดนึงอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็คุ้มค่ากับการทำงานนะครับ เลขมงคลของท่านคือห้า หนึ่ง สาม สาม สอง แปดนะครับ เผื่อท่านจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับผมวันนี้กันวันอังคารนะครับ ต่อนะครับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับพุธกลางวันนะครับ พุธกลางวันนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับเลขมงคลของท่านคือหกแปดหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับหกแปดหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับ พุธกลางวันนะครับ ดูจากหน้าไพ่แล้ว ท่านอาจจะมีโชคมีลาภนะครับ นิดๆหน่อยๆครับไม่มากนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับผมหกแปดหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับ ไพ่ออกมาค่อนข้างจะสวยนะครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับแต่อย่าเสี่ยงมากนะครับตามกำลังนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนานะครับ ดวงชะตาท่าน ถ้าตกอยู่ในช่วงมีโชคมีลาภนะครับก็มีโชคมีลาภถ้าตกอยู่ในช่วงที่ไม่มีโชคมีลาภก็คือไม่มีนะครับ ไพ่นี้เป็นแค่แนวทางนะครับเลขมงคลเป็นแค่แนวทางนะครับ เผื่อท่านจะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีเลขมงคลไม่มีเลขในใจอะไรเงี้ยครับนะครับพุธกลาง วันนะครับต่อด้วยพุธกลางคืนเลยนะครับ ต่อด้วยพุธกลางคืนเลยนะครับพุธกลางคืนนะครับเลขมงคลของท่านคือนะครับ ห้าสอง ห้าศูนย์ สองสามนะครับพุธกลางคืนนะครับ พุธกลางคืนนะครับจากเลขนะครับ จากเลขมงคลนะครับจากหน้าไพ่นะครับหน้าไพ่นี่ค่อนข้างจะ ช่วงนี้จะต้องค่อนข้างจะโดดเดี่ยว เดี่ยวดายหรือต้องสู้อุปสรรคฝ่าฟันนะครับอาจจะต้องทำให้ท่าน มีงานมีโปรเจกต์อะไรนะครับก็ต้องท่านตามตามน้ำนะครับอย่าไปขัด อย่าไปฝืนอย่าไปอย่าไปฝืนดวงอย่าไปฝืนคำพูดคำจานะครับเขาว่าอะไรก็ต้อง ครับค่ะนะครับ จะทำให้การงานมัน ค่อนข้างจะราบรื่นลื่นไหลนะครับเพราะว่ามันมีตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ต้องมีบทบาทสตอบ้างนิดหน่อยนะครับก็คือ ท่านจะได้ผ่านอุปสรรคช่วงนี้ไปได้นะครับ เลขมงคลของท่านคือห้าสองห้าศูนย์ สองสามนะครับ พุธกลางคืนนะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อด้วยวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสนะครับเลขมงคลของท่านคือเจ็ดห้าเจ็ด หนึ่งแปดนะครับเจ็ดห้าเจ็ด หนึ่งแปดนะครับเลขมงคลของท่านนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างไพ่จะค่อนข้างดีนะครับ ท่านอาจจะมีโชคมีลาภนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มากนะครับแต่ก็เสี่ยงตามดวงนะครับ ตามบุญวาสนาของท่านนะครับ ไพ่เป็นแค่แนวทางนะครับ ให้เป็นเลขมงคลแค่แนวทางนะครับเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งแปดนะครับขอให้ท่านโชคดี ทุกๆประจำทุกวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์เลยนะครับทุกท่านเลยนะครับ ต่อนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ เลขมงคลประจำวันศุกร์นะครับ เลขประจำวันศุกร์นะครับไพ่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ช่วงนี้ได้ เลขมงคลนะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่สองนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่และก็สองนะครับ เลขมงคลของท่านนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับเลข ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับความรักช่วงนี้น่าจะโดดเด่นนะครับ ความรักน่าจะโดดเด่นนะครับ แต่ก็อาจจะบางคนอาจสมหวังบางคนอาจจะไม่สมหวังนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็อย่า อาจจะต้อง ถ้ามีกิ๊กมี มีคู่หรือมือที่สามนะครับอาจจะต้อง แยกจากกันนะครับแต่ผู้ที่โสดนะครับ อาจจะได้เจอคู่ครองของท่านนะครับเลขมงคลนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สองนะครับ หาซื้อดูนะครับลอตเตอรี่นะครับเสี่ยงดวงจากลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมวันนี้เกิดวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์เลขมงคลของท่านคือ สามหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับ เลขมงคลสามหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่อนข้างจะเหนื่อยนะ เครียดนะครับกับการสิ่งภาวะรอบข้างนะครับภาระหน้าที่นะครับ ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับก็ต้องอดทนไปนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวจะดีเองนะครับ เพราะว่ามีมีเนี่ยครับตั๊กแตน สมมงกุฎนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็ระวังนะครับ เอ่อคือ อาจจะมีไม่มีคนชอบหน้าหรือชอบขี้หน้าอยู่ครับท่านก็ต้อง นะครับสวมหัวโขนเล่นเล่นละครไปนะครับเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะครับปลอดภัยนะครับ ฉะนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยนะครับ เลขมงคลของท่านคือสามหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับลอตเตอรี่นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล หวังว่ายังทันนะครับผม ก็ครบแล้วนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวัน ถึงวันเสาร์นะครับ ก็ครบทุกดวงนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับถูกหวยรวยๆรวยๆทุกท่านเลยครับ หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับ ขอบคุณครับรวยๆรวยๆรวยๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ